ทรงประกาศธรรมจักรที่อิสิปตนมฤคทายวัน แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่ สิบสี่ หน้าที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ข้อที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ได้ประกาศอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้นครพาราณสี เป็นธรรมจักรที่สมณะหรือพราหมณ์ เทพ มาร พรหม หรือใครๆในโลกจะต้านทานให้หมุนกลับไม่ได้ ข้อนี้คือ การบอก การแสดง การบัญญัติ การแต่งตั้ง การเปิดเผย การจำแนก และการทำให้ตื้น ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่ประการ สี่ประการได้แก่ ความจริงอันประเสริฐคือความทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางทำผู้ปฏิบัติให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เกิดแสงสว่างเนื่องด้วยการแสดงธรรมจักร ภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดตถาคตประกาศอนุตตรธรรมจักร เมื่อนั้นในโลกนี้และเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ ย่อมเกิดแสงสว่างอันหาประมาณไม่ได้ ยิ่งกว่าเทวานุภาพของเทวดา ในโลกันตริกะนรกอันเปิดโล่งเป็นนิจ แต่มืดมิดจนหาการเกิดแห่งจักขุวิญญาณไม่ได้ อันแสงแห่งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ที่มีฤทธานุภาพอย่างนี้ส่องไปไม่ถึง ณที่นั้น แสงสว่างพันยิ่งจนประมาณไม่ได้ ยิ่งกว่าเทวานุภาพย่อมบังเกิดขึ้น สัตว์ที่เกิดอยู่ณที่นั้นจะรู้จักกันได้ด้วยแสงสว่างนั้น ร้องขึ้นว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ได้ยินว่า สัตว์อื่นอันเกิดอยู่ในที่นี้ นอกจากเราก็มีอยู่ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นอัศจรรย์ครั้งที่สี่ ที่ยังไม่เคยมี ได้บังเกิดมีขึ้น เพราะการบังเกิดแห่งตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ แผ่นดินไหวเนื่องด้วยการแสดงธรรมจักร อานนท์ เหตุปัจจัยที่ทำให้ปรากฏการไหวแห่งแผ่นดินอันใหญ่หลวง มีอยู่แปดประการ อานนท์ เมื่อใดตถาคตย่อมยังธรรมจักร อันไม่มีจักรอื่นยิ่งกว่าให้เป็นไป เมื่อนั้นแผ่นดินย่อมหวั่นไหว ย่อมสั่นสะเทือน ย่อมสั่นสะท้าน อานนท์ นี้แลเป็นเหตุปัจจัยคำรบหก แห่งการปรากฏการไหวแห่งแผ่นดินอันใหญ่หลวง ในที่นี้ยกมาเพียงหนึ่ง แห่งการไหวแห่งแผ่นดินที่มีแปดประการ จักรของพระองค์ไม่มีใครต้านทานได้ แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่ ยี่สิบสอง หน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ภิกขุทั้งหลาย จักรพรรดิราชที่ประกอบไปด้วยองค์ห้าประการ ย่อมอาจหมุนจักรโดยธรรมให้เป็นไปได้ และจักรนั้นเป็นจักรที่มนุษย์ไลๆผู้เป็นข้าศึกไม่อาจต้านทานให้หมุนกลับได้ด้วยมือ องค์ห้าประการคืออะไรบ้างเล่า องค์ห้าประการคือ จักรพรรดิราชนั้นเป็นผู้รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักประมาณที่พอเหมาะ รู้จักกาละ รู้จักบริษัท ภิกขุทั้งหลาย จักรพรรดิที่ประกอบด้วยองค์ห้าเหล่านี้แล ที่สามารถหมุนจักรโดยธรรมให้เป็นไปได้ และเป็นจักรที่ใครๆผู้เป็นข้าศึก ไม่อาจต้านทานให้หมุนกลับได้ด้วยมือ ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้เป็นอรหันต์ตรัสรู้ชอบเองก็เป็นเช่นนั้น ตถาคตประกอบด้วยธรรมห้าประการแล้ว ย่อมหมุนธรรมจักรอันไม่มีจักรอื่นยิ่งไปกว่าให้เป็นไปได้โดยธรรม และจักรนั้นเป็นจักรที่สมณะหรือพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกไม่สามารถต้านทานให้หมุนกลับได้ <coughs> ธรรมห้าประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันต์ตรัสรู้ชอบเอง ย่อมเป็นผู้รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักประมาณที่พอเหมาะ รู้จักกาละ รู้จักบริษัท ตถาคตประกอบด้วยธรรมห้าประการเหล่านี้แล จึงหมุนธรรมจักรอันไม่มีจักรอื่นยิ่งกว่า ให้เป็นไปได้โดยธรรม และจักรนั้นเป็นจักรที่สมณะ หรือพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกไม่สามารถต้านทานให้หมุนกลับได้ ดังนี้ ทรงหมุนแต่จักรที่มีธรรมราชา เป็นเจ้าของ แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่ ยี่สิบสอง หน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ภิกขุทั้งหลาย แม้พระเจ้าจักรพรรดิราช ผู้ทรงธรรมเป็นธรรมราชาอยู่แล้ว พระองค์ก็ยังไม่ทรงหมุน จักรอันไม่มีพระราชาให้เป็นไป ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้ ภิกขุรูปหนึ่งได้ทูลถามขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ใครเล่าจะมาเป็นพระราชาให้แก่พระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม เป็นธรรมราชาอยู่เองแล้ว ภิกขุ ธรรมนะสิ เป็นพระราชาให้แก่พระเจ้าจักรพรรดิราช ผู้ทรงธรรม เป็นธรรมราชาอยู่เองแล้ว ภิกขุ จักรพรรดิราชผู้ประกอบในธรรม เป็นธรรมราชา ย่อมอาศัยธรรมอย่างเดียว สักการะธรรม เคารพธรรม นอบน้อมธรรม มีธรรมเป็นธงชัย มีธรรมเป็นยอด มีธรรมเป็นอธิปไตย ย่อมจัดการอารักขาป้องกันและคุ้มครองโดยชอบธรรม ในหมู่ชน ในราชสำนัก ในกษัตริย์ที่เป็นเมืองออก ในหมู่พล ในพราหมณ์และคฤหบดี ในราษฎรชาวนิคมและชนบท ในสมณะและพราหมณ์ ทั้งในเนื้อและนก ภิกขุ จักรพรรดิราชผู้ประกอบในธรรม เป็นธรรมราชา ผู้เป็นเช่นนี้แหลชื่อว่า เป็นผู้หมุนจักรให้เป็นไปโดยธรรมจักรนั้น เป็นจักรที่มนุษย์ใดๆ ผู้เป็นข้าศึก ไม่อาจต้านทานให้หมุนกลับได้ด้วยมือ ข้อนี้ฉันใด ภิกขุ ตถาคตก็ฉันนั้นเหมือนกัน ตถาคตเป็นอรหันต์ตรัสรู้ชอบเอง เป็นธรรมราชาผู้ประกอบด้วยธรรม อาศัยธรรมอย่างเดียว สักการะธรรม เคารพธรรม นอบน้อมธรรม มีธรรมเป็นธงชัย มีธรรมเป็นยอดธง มีธรรมเป็นอธิปไตย ย่อมจัดการอารักขาป้องกันและคุ้มครองโดยธรรม ในหมู่ภิกขุ ภิกขุณี อุบาสก อุบาสิกา โดยการให้โอวาทว่า กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม อย่างนี้อย่างนี้ควรประพฤติ อย่างนี้อย่างนี้ไม่ควรประพฤติ ว่าอาชีวะอย่างนี้อย่างนี้ควรดำเนิน อย่างนี้อย่างนี้ไม่ควรดำเนิน และว่าคามนิคมเช่นนี้เช่นนี้ควรอยู่อาศัย เช่นนี้เช่นนี้ไม่ควรอยู่อาศัย ดังนี้ ภิกขุ ตถาคตผู้เป็นอรหันต์ตรัสรู้ชอบเอง เป็นธรรมราชาผู้ประกอบในธรรม ผู้เป็นเช่นนี้แหลชื่อว่าย่อมยังธรรมจักร อันไม่มีจักรอื่นยิ่งกว่า ไปกว่า แก้ไข อันไม่มีจักรอื่นยิ่งไปกว่า ให้เป็นไปโดยธรรมนั่นเทียว จักรนั้นเป็นจักรที่สมณะ หรือพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลก ไม่อาจต้านทานให้หมุนกลับได้ฉะนั้น ส่งสาวกออกประกาศพระศาสนา ภิกขุทั้งหลาย เราเป็นผู้พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์และของมนุษย์ แม้พวกเธอทั้งหลายก็พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์และของมนุษย์ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่มหาชน เพื่อความเอ็นดูแก่โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุข แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อย่าไปทางเดียวกันถึงสองรูป ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจงแสดงธรรมให้งดงามในเบื้องต้น ให้งดงามในท่ามกลาง ให้งดงามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์ให้เป็นไปพร้อมทั้งอรรถะ ทั้งพยัญชนะ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง สัตว์ทั้งหลายที่เป็นพวกมีธุลีในดวงตาแต่เล็กน้อยก็มีอยู่ สัตว์พวกนี้ย่อมเสื่อมจากคุณที่ควรได้ เพราะไม่ได้ฟังธรรม สัตว์ผู้รู้ทั่วถึงธรรมจักมีเป็นแน่ ภิกขุทั้งหลาย แม้เราเองก็จักไปสู่ตำบลอุรุเวราเสนานิคมเพื่อแสดงธรรม อาการที่ทรงแสดงธรรม ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมแสดงธรรมเพื่อความรู้ยิ่ง ความรู้พร้อม มิใช่เพื่อไม่รู้ยิ่ง เราย่อมแสดงธรรมเมื่อมีเหตุผลพร้อม มิใช่ไม่มีเหตุผลพร้อม เราย่อมแสดงธรรมมีความน่าอัศจรรย์ มิใช่ไม่มีอัศจรรย์ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเราแสดงธรรมเพื่อความรู้ยิ่ง มีเหตุผลพร้อม มีความน่าอัศจรรย์ มิใช่แสดงเพื่อความไม่รู้ยิ่ง ไม่มีเหตุผล ไม่มีความน่าอัศจรรย์อยู่ดังนี้ โอวาทก็เป็นสิ่งที่ใครๆควรทำตาม อนุสาสนีก็เป็นสิ่งที่ใครๆควรทำตาม ภิกขุทั้งหลาย พอแหละเพื่อความยินดี ความอิ่มเอิบใจ ความโสมนัส แก่พวกเธอทั้งหลายว่า พระผู้มีพระภาคเป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว พระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติดีแล้ว ดังนี้ สมาธินิมิตในขณะที่ทรงแสดงธรรม อาคิเวสนะ ก็เราสำนึกอยู่เสมอว่า เราเป็นผู้แสดงธรรมแก่บริษัทจำนวนร้อยๆ อาจจะมีคนสักคนหนึ่งมีความสำคัญอย่างนี้ว่า พระสมณะโคตมะแสดงธรรมปรารภเราคนเดียวเท่านั้นดังนี้ อาคิเวสนะ ท่านอย่าพึงเห็นอย่างนั้นเลย ตลอดเวลาที่ตถาคตยังแสดงธรรมอยู่โดยชอบ เพื่อประโยชน์ให้มหาชนรู้แจ้ง อยู่โดยท่าเดียว อาคิเวสนะ เรานั้นหรือ จำเดิมแต่เริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆ ย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นภายในโดยแท้ ให้จิตดำรงอยู่ ให้จิตตั้งมั่นอยู่ กระทำให้มีจิตเป็นเอก ดังเช่นที่คนทั้งหลายเคยได้ยินว่าเรากระทำอยู่เป็นประจำ ดังนี้ ทรงแสดงคำด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่ ยี่สิบสอง หน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ข้อที่ เก้าสิบเก้า ภิกขุทั้งหลาย พญาสัตว์ชื่อสีหะ ออกจากถ้ำที่อาศัยในเวลาเย็น เหยียดยืดกายแล้ว เลี้ยวดูทิศทั้งสี่โดยรอบ บรรลือสีหนาทสามครั้งแล้วก็เที่ยวไปเพื่อหาอาหาร ราชสีห์นั้น เมื่อตะครุบช้างก็ตะครุบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ละหลวม เมื่อตะครุบควายป่าก็ตะครุบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ละหลวม เมื่อตะครุบวัวก็ตะครุบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ละหลวม เมื่อตะครุบเสือดาวก็ตะครุบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ละหลวม แม้ที่สุดแม้แต่ตะครุบสัตว์เล็กๆ เช่น กระต่ายและแมว ก็ตะครุบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ละหลวม เพราะเหตุไรเล่า เพราะราชสีห์นั้นคิดว่าเหลี่ยมคูของราชสีห์อย่าได้เสื่อมเสียไปเสียเลย ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ก็คำว่าราชสีห์ ราชสีห์นี้ เป็นคำแทนชื่อตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะตรัสรู้ชอบด้วยตนเองด้วยเหมือนกัน การแสดงธรรมแก่บริษัทนั่นแหละ คือการบรรลือสีหนาทของตถาคต ภิกขุทั้งหลาย เมื่อตถาคตแสดงธรรมแก่ภิกขุทั้งหลาย ก็แสดงด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ละหลวม เมื่อแสดงแก่ภิกขุณีทั้งหลาย ก็แสดงด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ละหลวม เมื่อแสดงแก่อุบาสกทั้งหลาย ก็แสดงด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ไม่ละหลวม เมื่อแสดงแก่อุบาสิกาทั้งหลาย ก็แสดงด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ละหลวม แม้ที่สุด แต่เมื่อแสดงแก่ปุถุชนชั้นต่ำทั่วไปเช่น แก่คนขอทานหรือพวกพาลทั้งหลาย ก็ย่อมแสดงด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ละหลวมเลย เพราะเหตุไหนเล่า ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุว่าตถาคตเป็นผู้หนักในธรรม เป็นผู้เคารพต่อธรรม ดังนี้ ทรงมีธรรมสีหนาทที่ทำเทวโลกให้สั่นสะเทือน แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่ ยี่สิบเอ็ด หน้าที่ สี่สิบสอง ข้อที่ สามสิบสาม ภิกขุทั้งหลาย พญาสัตว์ชื่อสีหะออกจากถ้ำที่อาศัยในเวลาเย็น เหยียดกายแล้ว เลี้ยวดูทิศทั้งสี่โดยรอบ บรรลือสีหนาทสามครั้งแล้ว ก็เที่ยวไปเพื่อหาอาหาร บรรดาสัตว์เดรัจฉานเหล่าใดที่ได้ยินเสียงสีหนาท สัตว์เหล่านั้นก็สะดุ้งกลัว เหี่ยวแห้งใจ พวกที่อาศัยโพรงก็เข้าโพรง ที่อาศัยน้ำก็ลงน้ำ พวกอยู่ป่าก็เข้าป่า ฝูงนกก็โผขึ้นสู่อากาศ เหล่าช้างของพระราชาในหมู่บ้าน นิคมและเมืองหลวง ที่เขาผูกล่ามไว้ด้วยเชือกอันเหนียว ก็พากันกลัว กระชากเชือกให้ขาด แล้วถ่ายมูดและกิสพาง แล่นหนีไปพาง ข้างโน้นและข้างนี้ ภิกขุทั้งหลาย พญาสัตว์ชื่อสีหะ เป็นสัตว์มีฤทธิ์มาก มีศักดามาก มีอานุภาพมากกว่าบรรดาสัตว์เดรัจฉานด้วยอาการอย่างนี้แหล ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ในการใดตถาคตอุบัติขึ้นในโลก เป็นอรหันต์ตรัสรู้โดยชอบด้วยตนเอง สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ ไปดี รู้แจ้งโลก เป็นผู้ฝึกบุรุษที่พอฝึกได้ไม่มีใครยิ่งไปกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้ปลุกสัตว์ให้ตื่น เป็นผู้จำแนกคำ ตถาคตนั้นแสดงคำว่าสักกายะ สักกายะ คือทุกข์ เป็นเช่นนี้เช่นนี้ เหตุให้เกิดสักกายะ เป็นเช่นนี้ ความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ เป็นเช่นนี้ ทางให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ เป็นเช่นนี้ พวกเทพเหล่าใดเป็นผู้มีอายุยืนนาน มีวรรณะมากไปด้วยความสุข ดำรงอยู่นมนานมาแล้วในวิมานชั้นสูง พวกเทพนั้นๆโดยมาก ได้ฟังธรรมเทศนาของตถาคตแล้ว ก็สะดุ้งกลัว เหี่ยวแห้งใจ สำนึกได้ว่า ท่านผู้เจริญเอ๋ย พวกเราเมื่อเป็นผู้ไม่เที่ยง ก็มาสำคัญว่าผู้เที่ยง เมื่อไม่ยั่งยืนก็มาสำคัญว่ายั่งยืน เมื่อไม่มั่นคงก็มาสำคัญว่าเราเป็นผู้มั่นคง พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ไม่มั่นคง และถึงทั่วแล้วซึ่งสักกายะ คือความทุกข์ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตเป็นผู้มีฤทธิ์มาก ศักดิ์มาก อานุภาพมากกว่าสัตว์โลก พร้อมทั้งเทวโลกด้วยอาการอย่างนี้แล
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ